ถ้าไม่อยากพลาดทุกความสนุกทุกความเคลื่อนไหว คอนเทนต์เด็ดโดนใจ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง กรุงกริงกรุงกริงที่
ZENSE Entertainment ด้วยนะคะ
ค่ะชื่อไหมค่ะอายุสามสิบค่ะ
ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นนักร้องค่ะ
ตอนนี้เป็นนักร้องแล้วไงอย่างที่พี่กิ๊ก
พี่กิ๊กพูดถูก
เดาถูกเลยพี่พี่มีนล่ะพี่มีนแนะนำตัวเองหน่อย
ครับชื่อมีนนะครับอายุสี่สิบหกเป็นนักดนตรีครับ
เป็นนักดนตรีพี่เล่นกีตาร์จริงๆอย่างที่เขาบอก
ครับผม
อ๋อ
เจอกันมากี่ปีแล้วคะ
สิบห้าปี
ว้าวสิบห้าปี
ก่อนจะไปฟังเรื่องราวของเขาดูภาพเฉลยกันหน่อยดีกว่าฮะ
ค่ะ
เอออุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะใหม่เหรอ
บอยๆเหรอฮะ
ใครอะใหม่เหรอ
ไม่
ใหม่ตอนนั้นเป็นผู้หญิงหรือสาวหล่อ
เป็นเป็นเป็นผู้หญิงแล้วค่ะแต่ว่าชอบแนวแนวห้าวๆใช่ค่ะ
เฮ้ย
ที่คุณบอกว่าคุณเป็นเด็กเสิร์ฟจริงไหมฮะ
จริงค่ะ
แล้วคือความรักมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็คือหนูเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมคะแล้วพี่เขาเล่นดนตรีแล้วก็คือนักดนตรีอะค่ะมันเท่แล้วเราก็แอบชอบเขาแต่ตอนนั้นเขาก็มีคู่อยู่มีแฟนอยู่แล้วค่ะแล้วพอระยะเวลาผ่านไปประมาณสักพักหนึ่งอะเขาอกหักมาอกหักแล้วก็เหมือนหลั่นล้าค่ะมีจีบไปเรื่อยตั้งแต่เด็กเสิร์ฟยันแคชเชียร์ยัน พี อาร์ อะไรเอาไปด้วย
มาจีบเราไหมหนึ่งในนั้นมีเราไหม
ไม่มีหนูเลย
มันไม่ถึงคิวเราเลยอะแล้วเอายังไงต่อไป
เสร็จแล้วพอเขาจีบไปเรื่อยๆแล้วเขาเหมือนเหมือนเพื่อนๆที่ร้านก็แบบเซลว่าเอ้ยเอ้ยคนนี้มันชอบพี่นะอะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้อะไรอะค่ะเพราะว่ามีพี่สาวดุพี่สาวหนูคือแบบห้ามแบบดุตอนเด็กๆก็คือไม่อยากให้คบใครอย่างเงี้ยค่ะแล้วจนแบบเหมือนเขารู้เขาก็แบบเขาก็ตามจีบกลับคืนเรากลับคืนมาค่ะไปเฝ้าหนูแบบล้างจานกว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยตีสามตีสี่หนูล้างจานล้างแก้ว
ค่ะ
<laughs> ก็ต้องไปเฝ้าไปไปส่งบ้านอะไรเงี้ย
ซึ่งเขาอะร้องเพลงเสร็จแล้วเขาจะเสร็จเร็วกว่าเรา
ใช่ค่ะ
แต่รอ
แต่ต้องมารอเรา
ใช่
ขอถามขอถามพี่มีนบ้างตอนนั้นทำไมไม่จีบเขาเลยฮะ
อืมไม่รู้สิครับมันมันมองเหมือนมองข้ามไปนะ
ไม่ได้อยู่ในสายตา
ไม่ได้อยู่ในสายตา
ตอนนั้นอ่ะเออ
ใช่
คนอื่นเออ
เหมือนเด็กกระโปโลอะไรเงี้ย
แล้วคนในร้านรู้ไหมว่าเราคบกัน
มารู้ตอนหลังอะค่ะ
เพราะว่าเขาบอกถ้าพวกในร้านอย่างเงี้ยเขาไม่ให้คบกันนะ
เหรอ
มันมีกฎใช่ไหมเขาไม่คบกันเพราะไม่งั้นโอ้โหมันก็เสียการปกครอง
ใช่ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นต้องทำยังไงฮะแอบคบกัน
ใช่ค่ะคบไปเรื่อยๆจนเอ่อเปิดเผยมีแบบเหมือนวันสำคัญอะไรเงี้ยก็เลยบอกพี่สาวว่าคบนะอะไรเงี้ย
แล้วพี่สาวว่าไงฮะ
ก็ก็ยอมเขาเห็นพี่มีนมานานกว่าหนูเขาอยู่มานานและแต่เขาก็เห็นความเจ้าชู้ของพี่มีนแต่แล้วเขาเห็นแบบความเสียสละว่ามารอมาอะไรเงี้ย
รอเราตลอด
แล้วก็เปย์ด้วยแบบว่าซื้อแบบโทรศัพท์พังอะไรก็ซื้อให้ตลอดบ้านอยู่ตั้งไกลแต่วิ่งขี่รถมากินข้าวกับหนูอะไร
ก็เลยให้คบกันปัจจุบันแต่งงานยังคะ
แต่งแล้วค่ะ
แต่งแล้วมีบุตรยัง
ไม่มีค่ะ
แล้วก็จริงไหมพี่กิ๊กเขาวิเคราะห์ว่าแต่ก่อนนะเป็นเด็กเสิร์ฟพอมาได้แฟนเป็นนักดนตรีก็เลย
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องด้วย
คือตอนนั้นมา มารอผมไปเล่นดนตรี เล่นเสร็จเขาไม่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วต้องมารอในรถ นอนรอบางที ห้าหกชั่วโมง
อืม
เพราะเราเล่นหลายที่นะครับก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันมาหัดร้องเพลง
อ๋อ
จะได้ไปทำงานด้วยกันไปอะไรด้วยกัน
โอ้ยเก่งมากเลยเก่งมาก
เออแล้วเขาร้องดีมากตอนเนี้ย
แล้วพี่สอนพี่สอน สอนไหมสอนแฟนไหม สอนอะไรบ้างพี่ให้ฝึกใช้ไมค์อะไรอย่างงี้มีไหมฮะ
โอ้เยอะเลยครับ
อ้าวคนไม่เคยเป็นนักร้องอะคุณ
จะอ่ะเกิดจับไมค์อย่างนี้ร้องเพลงว่าไงล่ะไม่ใช่ไง
อ๋อ ใช่
ต้องเรียนวิธีการจับไมค์ประคองอะไรเป็นยังไง
เออ
เออเอ๊ ว่า
แล้วมาเป็นนักร้องเต็มตัวได้ตอนไหนฮะจากที่คบกัน
เจ็ดแปดปีที่แล้วนะครับ
พี่ผู้จัดการเขามาเห็นแล้วก็เผอิญประจวบเหมาะกับที่ร้านข้างบนนะคะมันเป็นร้านภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นกับฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ พนักงานคนเอ้ยนักร้องคนเก่าเขาออกไปอืมเขาก็เลยแบบเฮ้ยไอคนนี้มันร้องได้ก็เลยเอาเอามันไปไปไปเหมือนไป
อืม
และร้องได้แค่สิบห้าเพลง
ลองร้องดู
คืนหนึ่งก็ร้องแค่สิบห้าเพลงแล้วก็จะกลับบ้านจริงแล้วเวลามันเยอะมาก
ฮะ
ค่ะ
คือคือต้องร้องประจำ standby ตั้งแต่สามทุ่มยันตีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ครับ
สามทุ่มตีหนึ่งจริงๆเราต้องร้องกี่เพลง
ก็มันมีมีนักร้องชายอยู่ด้วยก็สลับสลับกันครับแล้วก็บางทีก็เรียกลูกค้ามาแจมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันต้องสลับสับเปลี่ยนกัน
ยังร้องอยู่ไหมฮะตอนนี้ยังร้องอยู่ไหม
อืม
ตอนนี้ร้านปิดแล้วค่ะเป็นร้องที่อื่นแล้ว
ว้ายเสียดายจังกำลังจะ
เป็นวงแล้ว
ใช่ได้
ฝากว่าถ้าเพลงไม่พอจะฝากพรหมจรรย์ไปร้องสักที
โอ้ ให้เขาร้องเพลงดีๆของเขาดีแล้วเขารับแขกเขาว่า
ทำไมอ่ะ
เออ
คุณด้อยค่าเพลงพรหมจรรย์นุ้ยอ่ะ
นี่เขาได้นะบอกถือพรหมจรรย์
เออ
เขาได้
อุ้ยพอได้อ่ะพอได้
อืม
ได้ต้องได้
ที่อย่างเงี้ยเราไม่อายเออเราเนี่ย
อ่ะถึงวันนี้แล้วมีอะไรจะบอกกันบ้างครับ
เป็นห่วงสุขภาพพี่เขามากกว่าค่ะด้วยความที่ต้องอยู่ร้านอาหารด้วยกันนะคะเวลาพี่เขาเล่นอะไรจะดื่มเยอะแล้วเขาพอติดลมมันจะหนักหนักหนักไปเรื่อยๆห้ามไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากให้พี่เขาเบาเรื่องพวกนี้บ้างแต่ช่วงนี้โควิดก็ได้พักแต่ถ้าเกิดได้ไปเล่นอีกอาจจะอยากให้เขา
ให้ดูแลสุขภาพหน่อ่ยเออเมียห่วง
ใช ใช่ค่ะ
อ่าพี่มีนล่ะพี่มีน
ก็ดีแล้วครับ เป็นเด็กไม่ดื้ออย่างเงี้ยดีแล้ว
เอ
<laughs> ครับก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับทีนี้
อ เอ้ยเขาพูดน้อยแต่เขาก็แอบหวานเหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.